แม่กำปอง หมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาที่ใครๆก็พูดถึง แต่เราก็อดคิดไม่ได้ว่าเราต้องขี่มอไซค์ขึ้นเขาเป็นร้อยโค้ง แค่มานอนโฮมสเตย์เล็กๆ มันจะคุ้มจริงหรอ หรือก็แค่มานั่งจิบกาแฟดูวิวธรรมชาติ เหมือนที่เคยเห็นรีวิวทั่วไปหรอ ก่อนมา เราก็ถามคำถามนี้กับตัวเองอยู่หลายครั้งว่า แม่กำปองมีดีอะไร และ2วัน1คืนที่นี่ มันจะเปลี่ยนความรู้สึกเราได้จริงไหม ขี่มอไซค์มาแม่กำปอง 2 วัน 1 คืน หมู่บ้านเล็กๆ ที่เรากำลังจะตกหลุมรัก เราเคยสงสัยว่าทำไมคนถึงอยากไปแม่กำปองนักนะ ทริปนี้เราขอลองเองสักครั้ง เรื่องราวของเราเริ่มต้นตอน 6 โมงเช้า ระยะทางของเรา 735 กิโล ฝนก็ตก แดดก็ร้อน สลับกันตลอดทาง แต่พอเข้าสู่เชียงใหม่ ใจมันก็เริ่มตื่นเต้น และสุดท้ายปลายทางของเราก็คือ หมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขา ที่ชื่อว่าแม่กำปองค่ะ
นี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่โฮมสเตย์ลุงบูนนะคะ แม่กำปองเรียบร้อยแล้ว อยากบอกว่า เป็น 6-7 ชั่วโมงที่คุ้มค่ามากเลย คือเดินทางมารู้สึกว่าไม่เหนื่อย ไม่ร้อน ฝนตก บวกกับแบบไม่มีแดดนะคะ
ที่นี่ปกติน้ำมันท่วมไหม ไม่ใช่ไหม ทุกปีก็ไม่เคยมีเนอะ
อ๋อ
ไม่เคยท่วม
<laughs>
<laughs>
ก็ถือว่าที่นี่ดีนะ
มันลงไปแรงมากมันก็ไปท่วมกองข้างล่าง
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าน้ำมันลงมาอยู่ที่สูงมันเทลงไปไหล
อ๋อ
อ๋อไปท่วมข้างล่างแทนใช่ไหม
มันจะไม่ท่วม
หนูก็มาตามแบบเห็นเขามาพักกันที่นี่แหละ หนูดูใน YouTube แล้วหนูก็เลยตามมานี่ เออ คนพื้นที่เขาบอกว่ายังไงคะ
รำคาญเสียง
<laughs> คนพื้นที่บอกว่ารำคาญเสียงน้ำ แต่ว่าคนแบบ ต่างจังคนที่มาเที่ยวอะเขาบอกว่าแบบบรรยากาศดี ว้าว นี่ห้องพักของเรา เราจองเป็นโฮมสเตย์พักกันแบบ3คนนะคะ อันนี้คือแค่คนละ500บาทเองทุกคน นี่มีพัดลมให้1ตัว นี่ห้องน้ำของเราก็นี่เลย มีฝักบัวให้นะคะ มีผ้าห่ม มี ผ้าขนหนูให้นะคะ นี่ ใครอยากจะแบบมาเที่ยวแม่กำปองนะ คือแนะนำเลย คือตอนนี้ที่เราแบบมานี่คือแบบว่าคนก็เยอะนะ แต่คือที่พักลุงบูนอะโอเคมากเลยนะ คือข้างหน้าเป็นเสียงน้ำตก เสียงธารน้ำแบบไหล สะใจมาก บรรยากาศดีจริงๆ แล้วก็ ที่พักดีจริงๆ10เต็ม10 และที่สำคัญก็คือมีข้าวเช้าให้กินด้วย เป็นข้าวต้มนะคะ เป็นข้าวต้มเนาะ โอเค น่าจะประมาณนี้แหละดู เยี่ยมจริง ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ข้างในเทดดูคอฟฟี่แล้วนะคะ อยากบอกว่าบรรยากาศดีมาก ในคาเฟ่เขาอะค่ะ ก็จะมีน้ำตกด้วยนะคะ แล้วก็มีสะพานแขวนด้วยนี่ อันนี้คือน้ำตกเขานะคะ อยู่ข้างหลังเรา บรรยากาศดีมากร่มรื่น ธรรมชาติอีกแล้ว เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนั้นก็คือจะเป็นตรง เห็นไหมว่ามันเป็นบันไดขึ้นไปนะคะ นี่ใครอยากเล่นอยากเดินไปก็ลองดู นะคะ เดี๋ยวตอนนี้รอกาแฟก่อนนะคะ รอน้ำอยู่นะ ก็เราสั่งน้ำไปแล้ว กับเค้กเดี๋ยวรอพี่เขามาส่ง กลัว อยากกินอะไร
ไม่รู้เลย ความรู้สึกกูอะ
ฮะ
บรรยากาศมันสวยนะแต่
สวย
ความรู้สึกกูอะเหมือนเชียงคาน
<laughs>
แค่บรรยากาศมันสวยกว่าเออ
เออ ใช่บรรยากาศที่นี่ดีมาก
เชียงคานมันดูวุ่นวายกว่านะ
อันนี้มันดูทำบรรยากาศแบบ อบอุ่นอะ
เออใช่ใช่
อืม
ส่วนเชียงคานมันดูเหมือนนี่เหี้ยตลาดนัดปกติอะ
เหมือนเดินไอ้นั่นน่ะอะไรนะปากน้ำงานเจดีย์
เออเหี้ยตลาดโต้รุ่งหัวหินอะไรเงี้ย
เออ อันนี้เนื้อเหรอคะ
เนื้อค่ะเนื้อโคขุนย่างค่ะ
อ่า
ไม้ละ20นะคะ
เอาไม้หนึ่งค่ะอันนี้อะค่ะอะไร
อันนี้ไส้อั่วจิ๋วค่ะไม้ละ20เหมือนกันนะคะ
เอาไม้หนึ่งค่ะ อันนี้อันเท่าไหร่คะพี่
อันนี้ห่อละ25ค่ะ
เอาห่อหนึ่งค่ะ แหนมหมูย่างใบตอง25 บาท แกะให้กินหน่อยได้ปะ ขอบคุณค่ะ
ซื้อมาก็กินไม่ได้อีกนะ
<laughs> ซื้อมาคือ
มากินยังไง
กินไม่ได้เลย อันนี้ปลาอะไรคะ
เอาป่ะเอา
ปลาไข่ญี่ปุ่นค่ะ
เส้นหนึ่งป่ะ
อันเท่าไหร่คะ
ไส้อั่วเส้นละเท่าไหร่
ไม้ละ 7 บาท3 ไม้ 20ค่ะ
เอาสามไม้ค่ะ แล้วก็
เลือกได้เลยค่ะ
เอาไส้อั่วขายยังไงคะ
ไส้อั่วขีดละ60ค่ะ
เอาขีดหนึ่งค่ะ ขึ้นไปกินข้างบน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขึ้นไปชั้นสามไหม
โอเค
เออขึ้นไปชั้นสามดีกว่า
ขึ้นดาดฟ้าก็ได้
โดดร่มขึ้นขนาดนี้
ถ้าขนาดนี้แล้ว
นี่
คนอื่นเขากินกันชั้นหนึ่งชั้นสอง นี่ไม่เอาชั้นสุดท้ายเลย
มีวิวหรือเปล่า
อุ้ยดีดูข้างหลังเป็นวิวมืด ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ข้าวซอยกอยใจนะคะนี่แต่ว่าเราซื้อข้างล่างมาเราซื้อไส้อั่วมาด้วย ซื้อปลามาด้วย อันนี้คือแหนมย่างใบตอง
อร่อย อะไร
อร่อย ไข่ปลา
อยู่
อืม อร่อยมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าแบบจะเป็นยังไง นี่ดูนะ ข้าวซอย
อร่อยคนเดียว
อร่อย
และนี่ก็คือความจริง เรากินเศษซากจากไอคนนี้
อะไรวะข้าวซอยร่วมสาบาน
อร่อยคนเดียวแล้วเพื่อนนั่งมองตาปิบๆ คนจะนัวเลย
ไปเราไปหาอะไรกินกันต่อดีกว่า และนี่คือเส้นทางที่เราจะไปกิ่วฝิ่นนะคะ เดินประมาณเท่าไหร่ 200 เมตร ไป นี่คือบันได
ได้
นี่ เดินง่าย เส้นทางแบบว่าเดินชิวๆ นี่ไง นี่ไง จุดชมวิวกิ่วฝิ่นเนี่ย
ก็คือไม่เห็นทะเลหมอก
<laughs>
ที่คือหมอก
เจอแต่หมอกนะ ไม่เจอทะเลหมอก
ขาวโพลนไปหมด
<laughs> ว้าว ดูข้างหลังสิ ให้ดู นี่ <laughs> นี่คือแบ่งเขตลำปางกับเชียงใหม่นะดู นี่ลำปาง นี่เชียงใหม่นะครับ นี่ลำปางเชียงใหม่ ลำปางเชียงใหม่ อยู่ใกล้ๆกัน นี่ทุกคนคือตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้าแล้วนะคะ ดูคนเริ่มมาเยอะแล้ว เห็นปะเนี่ยคนมารอดูทะเลหมอกเหมือนกันกับเรานี่แหละ แต่ว่าไม่รู้จะเจอเหมือนกันหรือเปล่า
ไม่เจอ
ดูข้างหลัง
นี่ไง
ที่นี่ก็คือระเบียงวิวนะคะ ก็เรามาแบบว่า พักผ่อนมาฮิวใจจริงๆนะเนี่ยแบบว่า แค่นั่งมองวิวแค่นี้ก็มีความสุขแล้วอะดูดิ วิวด้านหน้าของเราเป็นหมู่บ้านแม่กำปองนะคะ happy อะ <laughs> แต่ว่าคืออันนี้คือเรามาประมาณ7 โมงกว่านะคะ ก็ร้านยังไม่เปิดเดี๋ยวรอพี่เขาเปิดร้านก่อนนะคะ ว่าจะสั่งกาแฟมากินนะคะ กินไปชมวิวไปมีความสุข happy จะแดกไหมเนี่ย
อ้าวรุ่น โอเค ไอสัตว์หมอกไปไหนหมอกอยู่ไหนเอ่ย
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดคันธารามนะคะ หรือ วัดกลางน้ำนะคะของ หมู่บ้านแม่กำปองนะคะ เป็นวัดเก่าแก่ของชาวหมู่บ้านแม่กำปองนะคะ ก็คือเป็นวัดที่อยู่คู่กับชาวแม่กำปองมากว่าเกือบ100 ปีนะคะ ก็ยังคงความแบบเอกลักษณ์ ถ้าใครมาก็อย่าลืมแวะมาที่นี่กันด้วยนะคะ ก็ ไม่ได้อยู่ไกลจากในตัวหมู่บ้านเลย วัดยังแบบคงความแบบมีเสน่ห์อ่ะ คือ มีความเก่าแก่อะดูดิเนี่ย ดูไม้ ยังมีอยู่ สงบมาก <laughs> มาขอพรมาทำบุญได้นะคะ ใครมาแม่กำปองก็อย่าลืมแวะมาที่นี่กันเนาะ เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูค่ะ เดี๋ยวไปไหว้พระกัน เราคิดว่าแม่กำปองไม่ใช่แค่สถานที่ แต่มันเป็นความรู้สึกดีๆ ที่เราอยากให้คุณได้สัมผัส แล้วคุณล่ะคะ ตกหลุมรักแม่กำปองแล้วหรือยัง?